แฟนๆกรี๊ดสนั่น แอฟ ทักษอรลงภาพกุหลาบช่อสวยสีหวาน จากทิม พิธา พร้อมข้อความขอบคุณแฟนๆกรี๊ดกันสนั่น ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับต่างกรี๊ดกันสนั่นไอจีเลยทีเดียว พร้อมๆกับร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญที่วันนี้ 27 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอนอกจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่อวยพรวันเกิดให้กับเธออย่างอบอุ่นแล้ว และหนึ่งในเพื่อนของแอฟ ทักษอรคือทิม พิธาได้อวยพรวันเกิดด้วยเช่นกัน กับการส่งช่อดอกไม้สีหวานสีโอนโรสกับดอกกุหลาบสีขาวมาให้เธอพร้อมกับข้อความ Happy Birthday ซึ่งแอฟได้ลงภาพดอกไม้ช่อดังกล่าวไว้ใน IG Story พร้อมกับคำขอบคุณ และแท็ก IG TIMPITA จากนั้นทิม พิธาได้โพสต์ตอบกลับลง IG Story ของตัวเองเช่นกันและอวยพรกลับอีกครั้งด้วยประโยคที่ว่า May happiness bloom in your heart all year long ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมิตรภาพที่สวยงามมากๆ แฟนๆที่เห็นแล้วต่างกรี๊ดกันดังๆไปเลยและที่หลายคนแอบลุ้น แอบเชียร์กันอยู่ห่างๆนั่นคือทิม พิธามีสถานะที่ใกล้เคียงกับแอฟและหัวใจยังว่างและโสดด้วยกันทั้งคู่เวลาอยู่ด้วยกันมีความน่ารัก จึงทำให้หลายคนลุ้นในโมเมนต์ของแอฟ ทักษอรและทิม พิธาอยู่บ่อยๆนั่นเอง ก็ไม่รู้สินะว่ายังไงเอ่ยแต่บอกเลยว่ามิตรภาพน่ารักจริงๆ